โอเคมาตอนนี้นะฮะเราอยู่กันในเซิร์ฟวีนะครับผมซึ่งนี่มีเด็กๆของเรานะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ามากันเพียบเลยนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์นะครับผมเราจะมาลงดันครั้งแรกนะครับผมซึ่งกูก็ไม่เคยลงกันฮะอันนี้กูพูดตรงๆเลยกูเล่นมายันเวลร้อยสิบห้ากูไม่เคยลงสักครั้งเลย นะครับผมซึ่งอ่ากูก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะต้องเอาตัวอะไรมานะครับแต่ว่าที่แน่ๆผมเอาโตกะเกะไว้เป็น base พื้นฐานก่อนนะเอ่อตอนนี้ตีหนึ่งห้าสิบหกนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่า เอ่อเราควรจะเอาตัวอะไรไปดีนะครับแต่ว่าน้องๆใน stream ผมก็บอกคร่าวๆแล้วคือตอนนี้เนี่ยคนดูใน stream นี่น้อยมากนะครับคือตอนนี้ในเซิร์ฟเราก็อาจจะไม่แน่นนะครับผมเราก็น่าจะได้ไปกันหมดนี่แหละนะเออนะครับผมเขาบอกว่าขาวแดงดีนะฮะงั้นเราเอาขาวแดงไปนะครับผมแล้วก็เอ่อมีตัวตัวชื่ออะไรนะจีนอสนะฮะจีนอสก็ต้องเอาไปนะฮะเอาไป นะครับผมตัวเงินเอ่อเอ่อเขาบอกจริงๆเขาบอกให้เอาหนวดดำไปด้วยนะครับแต่ว่า เอ่อผมไม่อยากเอาไปอ่ะผมขี้เกียจลงนะฮะแต่เอาไปดีกว่าอ่าตัวเงินนะฮะจัดไปนะครับผมเอาตัวเงินลงสองตัวแล้วอ้าวเฮียไม่ทันโอเคงั้นกูเอ่อผมไม่อยากเอาไปผมขี้เกียจลง เอาเป็นบูแม่นะฮะแล้วก็เอาเป็นเซเบอร์นะครับแน่นอนนะครับสองตัวนี้เราเวลร้อยห้าสิบแล้วเราประมาณนี้นะฮะแบบนี้โอเคใช่ไหมเด็กๆอ๋อนี่เราเราปิดลายน้ำด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลืมนะเดี๋ยวเด็กๆใน YouTube โวยวายแต่ก็อย่าลืมนะครับน้องๆใน YouTube ครับเรา stream ทุกวันที่ Nimo นะครับอย่าลืมไปดูนะครับผมเราก็จะได้พบกับความ Exclusive นะโอ้โหนี่นี่มึงเจอเหล่าลูกลัทธิกูไม่คำถามที่เด็ดที่สุดในตอนนี้ที่ผมอยากจะถามนะครับดันเข้าตรงไหนครับก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมี stream ทุกวันที่ Nimo ที วี นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมผมจะ stream เกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย เออใช่อันนี้เป็นคำถามที่ผมค้างคาใจมากคืออีกสองนาทีดันมาเนี่ยกูอยากจะรู้ว่าดันแม่งเข้าตรงไหน ช่องนี้ด่าคนดูกลาง stream ด้วยครับสุดเอ้ยผมไม่เคยด่าใครใครใครด่าฮะมึงพูดมาสิเออหน้า summon ใช่ไหมครับโอเคได้เลยครับน้องคือมันมีโอกาสได้ตัวใช่ไหมสรุปนี่เราลงไปเพื่ออะไรวะเนี่ยกูอยากรู้จังเลยได้ตัวพี่ขายได้อ๋อเหรอครับอืม ขายได้อย่างนั้นเหรอ เรากำลังจะเริ่ม rik business time อีกแล้วสินะเอออีกสิบวินะครับผมโหมึงดูยันวินาทีเลยวะเฮียมึงโหดจังวะเดี๋ยวกูดูนาฬิกาไอโฟนกูดิเออแม่งสิบวิจริงอ่ะเปลี่ยนแล้วครับโอ้ใครยากครับไปเลยนะฮะอ่าไหนนะอ๋อนี่ไงดันดันไปเลยไปเลยวู้วู้วู้เข้าไปแล้วอันนี้กูเข้ายังอ่ะ อันนี้คือเข้ายังอ่ะ อุ้ยอะไร อันนี้คือเข้าเข้าหรือยังครับเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวอันนี้คือกูไม่ได้เข้ามันมีคำว่า exit อ่ะเข้าเข้าไปแล้ว อุ้ยวาร์ปนะฮะอ้าวเนี่ยนี่ได้เข้าแล้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อเยี่ยมโอ้โหนี่ดูนะฮะมีเหล่ารายชื่อเด็กๆกระโปกทุกคนใน stream เราตอนนี้โอ้โห มึงดูแบบเดียวโอ้ยมุ้งมิ้งยังเลยเนี่ยโอ้เรียกว่าเข้ากันหน้าผมมากนะฮะเออซึ่งเขาบอกว่ามันมีสี่ทางนะมันเข้ามาจากสี่ทางนะเอางี้ดีกว่าใครจะไปทางไหนนะฮะกูยังไม่รู้เลยกูควรจะไปทางไหนนะตอนนี้เออเฮียกูแมปแม่งน่ารักว่ะฟุ้งฟิ้งว่ะเฮียอ๋อแต่เรามีบ้านเดียวกันนะฮะอ่าเฮียนี่เท่มากมั้งไอสัตว์เออแต่ตอนเนี้ยกูอยู่ไหนก่อนไอ้ยังมึงวิ่งตามกูเลยใช่ไหม ไอ้เหี้ยโอ้ทางนี้เหงามากเลยอะผมมาทางนี้ดีกว่าเนี่ยผมอ่ะผมวางน้องจีไปนะฮะอ่าซึ่งเอ่อลงดันเนี่ยเขาจะมียี่สิบเอ็ด wave นะครับซึ่งกูก็ไม่ต้องพูดหรอกเพราะว่าน้องๆทุกคนก็น่าจะรู้แล้วไอ้จริงๆกูไม่ต้องวางจีนอสก็ได้นะจริงๆกูวางตัวฟาร์มตังไปเลยก็ได้นะเว้ยเออตรงนี้มีจีนอสสองนะครับเฮ้ยขอดูหน่อยดิมอนมันเลือดเริ่มเท่าไหร่โอ้โหพ่อมึงอะมอนแม่งเลือดเริ่ม แปดพัน เย็ดโดคือว่าลงคนเดียวไม่น่าผ่านได้นะสี่ทางเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมวางตัวเงินกูควรจะวางตรงไหนไม่ให้มันเกะกะวะเอาวางตรงนี้ไม่ได้นะงั้นกูวางนี่เลยแล้วกันผมอัพไปเลยอัพไปเลยอัพไปเลยจุดวางนี่คือกูไม่รู้จะวางยังไงเลยอะกูวางนารูโตะกลางนี่เลยเนี่ย กูวางนารูโตะกลางนี่แล้วแม่งยิงทุกทิศนารูโตะมึนหัวตายเนี่ยฮะเอออุ้ยอุ้ยทำไมตังโอ้ตังขึ้นเร็วเหี้ยเลยนะฮะโอ้ยตังขึ้นเร็วมากนะฮะโอ้แบบนี้เอ้ยมึงอย่าบังดิเวนดูเลือดป้อมด้วยนะครับโอเคเลือดป้อมป้อมเขาเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย ไอ้เหี้ยเลือดป้อมสองหมื่นไอ้เหี้ยโอ้โหคืออย่างเยอะโอ้โหเว็บเคลียร์แล้วครับไอ้เหี้ยกูอัพตัวตังไม่ทันไอ้สัตว์เออโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเซเบอร์นะครับอัพตันก่อนนะครับผมซึ่งอย่างน้อยบูมาเนี่ยผมจะอัพไว้ถึงแค่ทัดขั้นพันห้านะครับซึ่งในคลิปน้องๆไม่น่าจะเห็นนะครับเพราะว่ารูปกล้องกูบางนะครับเพราะตอนนี้กูเปิดกล้อง green screen อะไรไม่ทันแล้วนะฮะกูเลยต้องมากันแบบดิบๆแบบนี้เลยนะครับไอ้เหี้ยแล้วคือ map มันเขียวตรงมันก็เขียวไปทั้ง map นะบางทีกูก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันคืออันไหนไงเออนะตอนนี้เด็กวิ่งว่อนเลยฮะวิ่งกันเป็นยุงเลยฮะตอนนี้ในเซิร์ฟเออกูรู้บูมากูอัพเต็มอยู่แล้วแต่ตอนนี้กูอัพเซเบอร์ให้เต็มก่อนว่ามันจะได้เอาตังค์มาอัพบูมาใช่ไหมผมมาสาย late game อยู่แล้วพวกคุณนะแบกผมไม่ได้ต้นเกมอ่ะแต่ผมแบกคุณ late game เองนี่ว่าไปนั่นโหเหี้ยตังค์ไม่ขึ้นไวจริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย map เหี้ยเนี่ยแม่งขึ้นเร็วชิบหายเลยสัตว์อ่าโอเคครับมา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 เซเบอร์แล้วน่าจะเต็มแล้วนะมามามาโอเคเต็มแล้วนะฮะปาเราลุยบูมายาวๆเลยไอ้เหี้ยแล้วมึงมาตั้งบ้านอะไรกันเบียดกันตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ยเออนะสถานการณ์เป็นไงบ้างครับบ้านเมืองตอนนี้ <laughs> ดูเจริญขึ้นเยอะนะฮะมีบ้านบูมาเพียบเลยนะครับผมนี่เออนะครับผมคือแต่ละคนก็จะเอาตัวมาคล้ายๆกันนะครับมีจีนอสนะครับแล้วก็มีเอ่อขาวแดงนะฮะขาวโอ้ยมีฟรีเซอร์ด้วยว่ะอย่าดูอย่าดูถูกเขานะเว้ยเออนะครับผมใครที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้นะฮะมันก็เป็นย้อนหลังแล้วนะครับผมก็เป็นว่ามึงอย่าลืมมาดู stream กูด้วยนะครับทุกวันนะฮะสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับนะครับผมโอเคตอนนี้ผมว่างงเงินเราเริ่มใช้ได้แล้วนะฮะถึงจะอัพช้าไปกว่าคนอื่นนิดนึงหรือเปล่านะครับผมคือตอนนี้เนี่ยกูกินแรงคนอื่นมากนะฮะกูกูไม่อัพตัวเลยนะฮะกูอัพแต่ตัวตังเดียวนะฮะเงินสี่แสนเนี่ยเดี๋ยวกูวางนารูโตะอัพขั้นแสนไว้วางสี่ทิศเลย <laughs> วางไว้สี่ทิศนี่หนึ่ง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 นะฮะมันจะดีบอกว่าอย่างนั้นอ่ะเออเรียกว่าสายเพื่อแผ่นะครับเรียกคลิปนี้ลงไปกูโดนด่าแล้วไอ้เหี้ยลิกมึง ไอ้ควายกูลงครั้งแรกกูจะลงไงก็เรื่องของกูเข้าใจปะเออเนี่ยกูมีเด็กๆแบกอยู่แล้วกูจะกูเหมือนตัวตลกอะเกมเนี้ยมาแบบมากวนตีนเล่นสายบ้าๆบอๆเข้าใจปะเออไม่หลับไม่นอนนะครับไม่รู้จะพิมพ์อะไรนะครับผมเออก็นั่นแหละฮะก็ตอนนี้จริงๆก็ดึกแล้วนะครับประมาณตีสองแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เอ่อเข้ามาดูแล้วก็ยังอยู่จนถึงตอนนี้บางคนแม่งอยู่ตั้งแต่สองทุ่มจนตีสองไอ้เหี้ยแม่งคือเถื่อนมากโอเคเราอัพบูมาเราเต็มแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะวางนารูโตะขั้นแสนนะครับตรงนี้นะครับ น่าจะได้อยู่มั้งฮะขอแค่ยิงถึงบ้านก็พอแล้วนะฮะอ้าวซึ่งเออเชี่ยกูวางไม่โดนตัว buff ด้วยนะฮะ <laughs> ไอคน buff นี่ก็บอก กูปวดหัวเลยเฮียเล็กอ๋อ อู้ทางนี้ก็คือสั้นมากเลยสิครับเนี่ยน่ะเนี่ยคือทางนี้นี่มันยาวมากเลยนะคือมันเดินทางมายาวมากแต่ว่า สองทางนี้คือสั้นมากนะคือไอ้สองทางเนี้ยแม่งชิวเว้ย แต่ว่าไอ้สองทางนี้เนี่ยผมว่าก็ตึงอยู่นะเออผมอาจจะต้องไปช่วยๆน้องๆนะครับน้องๆที่น่ารักนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมอัพนารุโตะแสนตรงนี้โอเคตรงนี้ยิงถึงหน้าบ้านอยู่นะฮะผมวางแบบบ้าบอเลยนะฮะผมไม่สนอะไรทั้งนั้นนะฮะรอบนี้นะครับผมไม่สนว่าจะได้ buff หรือไม่ได้ buff นะฮะแต่ว่าขอแค่ได้ช่วยนะครับคืออย่างน้อยถ้ามอนมันจะวิ่งมาเข้าบ้านเนี่ยอย่างน้อยนารุโตะตัวนี้ยิงได้ไงเออใครมีตัว buff เหลือมึงมา buff ให้กูด้วยนะไอ้เวร <laughs> กูไม่รู้เขาวางกันยังไงนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวตังของกูเนี่ยบอกเลยเลยว่าโอ๊ยทำไมเกมมันกระตุกอ๋อไอ้เหี้ยนี่ขนาดกูปิดเอฟเฟกต์กันเนี่ยเออเดี๋ยวเราจะต้องมาช่วยตรงนี้โอ้โหตรงนี้นี่น่าสงสารมากนะไม่มี buff นะครับผมโอ้ยแต่มีตัวหยุดเวลานะเว้ยเอ้ยผมนี่ไงครับอยู่ตั้งแต่สองทุ่มนะฮะเออผมบอกแล้วคนที่อยู่สองทุ่มเนี่ยขอให้เจริญเจริญนะฮะผมว่าเราไม่ต้องคาดหวังให้มันอัพถึงขั้นล้านหรอกครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะมันจำกัดมาแค่ยี่สิบ wave นะครับเออกูคงต้องเอาตัวตังมาประมาณสี่ตัวนะครับถึงจะทำได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราต้องช่วยอ๋อนี่มีน้องมีเขามีขั้นแสนแล้วคนหนึ่งเนาะเออแต่ยังไงผมก็ต้องช่วยนะฮะอ่ามาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอะไรของกูนะเกมด่านนี้มีตัวแอร์ป่ะครับมีป่ะวะมีโอเคมีนะโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราใส่ซาสึเกะให้ด้วยนะครับเออซาสึเกะยิงแอร์ไงคุ้มวะ ผมว่าวางหน้าบ้านน่าจะคุ้มนะครับ คุ้มบอกว่าน่ะไม่รู้นะฮะเอากูใส่เลยอะอุบาทมากนะฮะไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ได้ buff ด้วยไอ้ไอ้สัตว์หมานะฮะลืมเลยนะฮะโอเคกูขายครับวางนี่ครับทดทดนะครับโอเคกูวางได้แค่นี้ฮะอุ้ยทำไมมันดังปุ้งวะอ๋อมีคนหลุดนะครับผมอ้าวเฮียมึงหลุดอะไรกันจริงจังเอ้ย damage ผมที่สองว่ะโอเคนะคือจริงๆเราก็ไม่ได้ มุ่งเน้นจะเอา damage ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเออกูแค่กวนตีนนะกูกูกูจะวางทุกฝั่งครับ <laughs> กูจะวางทุกฝั่งนั่นเองนะครับผมจะช่วยทุกโอ้โหเหี้ยแหลกชิบหายเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเอ่อทำ damage สี่ทิศพร้อมกันนะใครมีตัวเอ่อ buff ตรงนี้มึงก็ช่วย ใส่ตัว buff ให้มันโดนพี่ซาสึเกะกูด้วยนะฮะเออคืออุ้ยเฮียแม่งมีคนหลุดอีกแล้วไอ้เฮียมึงอย่าหลุดกันเยอะดิสัตว์เออนะครับผมโอ้ยกระตุกชิบหายเลยอะไรกันเนี่ยโอ้โหทั้ง stream ทั้งอัดคลิปไปด้วยกันนี่เฮียแม่งกระตุกใช้ได้เหมือนกันนะผมว่าจริงๆแค่นี้ผมก็ยืนโง่ๆได้แล้วนะจริงๆจีนอส กับขาวแดงนี่กูเอามาทำไมนะฮะแล้วก็เอ่อ spare ไว้โอเคตรงนี้เรามีเอ่อเรียกว่าอันนี้เนาะแล้วก็วางนารูโตะไปเลยครับทำ damage ขั้นแสนยาวๆแบบอันนี้เราวางแบบหน้าบ้านบ้างนะครับปกติเราวางแบบไกลบ้านนะครับตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเผื่อไว้นะครับมอนอาจจะหลุดมาตรงนี้ไงอ่าอย่างน้อยเราก็จะยิงช่วงหลังได้นี่เรายิงได้ถึงนี่เลยนะเออนะแต่ว่าเราก็จะต้องมีตัวใกล้บ้านนะครับโอ้ยมีคิมิมาโร่ด้วยนะเนี่ยอ้าว damage แซงพี่ดิกแล้วเหรอนี่แม่งขิงกูแม่งขิงกูเตะแม่งออกไปได้สัตว์ฝั่งนี้เราน่าจะโอเคแล้วมั้งไม่มีใครมี buff เลยเหรอวะคนมี buff ทำไมมึงไม่วางสี่ทิศไปแล้ววะ ไอ้เหี้ยเรียกว่าเป็นตัว buff สี่ทิศนะฮะเออเดี๋ยวผมวางเป็นซาสึเกะด้วยแล้วกันนะถึง damage จะไม่เยอะเท่านะฮะแต่ว่า ก็ควรจะวางไว้นะครับเออนะเดี๋ยวตรงนี้ระวางซาสึเกะด้วยอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะวางตรงนี้อ่าโอเคนะฮะนี่น่าจะยิงดักหน้าบ้านได้อยู่นะผมหลุดนะฮะเออในแม่งหลุดไปหลายคนมากเลยจากตอนแรกแม่งเลื่อนลงได้ตอนนี้เลื่อนลงไม่ได้แล้วนะแต่ว่าน่าจะชนะแบบชิวๆนะฮะเกมนี้เด็กที่หลุดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็กูก็ไม่รู้จะช่วยพวกมึงยังไงเหมือนกันนะเนี่ยดูดิชิวมากนะครับเด็กๆทุกคนช่วยกันนะฮะเออคอมกูก็ช่วยเป็นอีกแรงนึงเนี่ยดูดิฝั่งนี้ขนาดไม่มี buff ยังรอดดาวเดเชี่ยคือไม่มีอะไรต้องซีเรียสแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าบอสมันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะฮะแล้วผมเดี๋ยวผมอัพซาสึเกะไปสองขั้นเลยอ่ะเฮียตังกูหมดแล้วไอ้สัตว์นะครับผมอ่าเดี๋ยวตัวตังเราขายเลยไหมอ่ะตัวตังเราต้องขายเลยนะเออใช่ไหมโอเคเราขายตัวนี้ได้แสนนะครับน้องๆใน YouTube ไม่ต้องคอมเมนต์นะฮะบอกให้เปิดเอฟเฟกต์หน่อยนี่ไม่เอานะฮะคอมระเบิดนะฮะตอนนี้เออมึงให้โทรศัพท์มึงเปิดเอฟเฟกต์ตอนนี้ให้ได้ก่อนนะฮะอ่าน้องบอกเปิดได้เว้ยโทรศัพท์กูแรงไอ้สัตว์ฝั่งอื่นเขาก็น่าจะไหวกันเนาะฝั่งอื่นไหวมั้งฝั่งนี้สบายสบายเฮ้ยสบายสบือสบายสบือนะฮะน้องผมซึ่ง damage ตอนนี้นี่ที่หนึ่งเขาซัดไปเป็น B แล้วนะครับกูยังอยู่ สามร้อย เอ็ม อยู่เลยนะฮะเปิดเอฟเฟกต์นี่ขี้กระจายแน่นอนครับแบกใหม่แน่นอนเอ้ยแบกใหม่นะฮะเอาได้ได้เดี๋ยวจบเกมนี้ก็อีกสักตาแล้วกันนะฮะเออนี่ผมก็ไม่รู้เลยนี่คือการลงครั้งแรกของผมนะฮะก็เป็นยังไงบ้างนะครับน้องๆถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับผมไม่แน่ใจว่าตาหนึ่งนี่มันพอทำคลิปหรือเปล่านะแต่กูรู้สึกว่ากูมีแรงทำแค่นี้พอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกู stream มาตั้งเอ่อ โอ้โหหกชั่วโมงนะไอ้เหี้ยหกชั่วโมงเก้านาทีนะฮะวันนี้เรา stream มานะครับผมมีแรงแค่นี้แหละนะฮะก็เรียกได้ว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็ถ้าเรามีคอนเทนต์อะไรบ้าๆบอๆเดี๋ยวเราก็มาทำกันอีกนะฮะวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะเอ่อตาต่อไปผมก็คงแบกต่อแต่ว่าคงไม่เอามาเป็นคลิปแล้วนะฮะวันนี้กูเหนื่อยแล้วไอ้สัตว์ เอ่อเอาจริงๆตอนนี้เราก็ขึ้นเกมใหม่กันแล้วนะฮะนี่เว็บหนึ่งนะผมคือกูสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้กูถึงรีบปิดคลิปจังเลยไอสัตว์มันยังไม่ผ่านเลยนะฮะเออแต่มันผ่านนะครับได้ตัว เอ็ก พี หกดาว